กิจกรรมความเพียร Thanyaphat ศูนย์สี่สอง ครั้งที่ เจ็ดสิบ วันที่ สิบสาม เดือน สาม สองห้าหกแปด บัดนี้วันที่ สิบสาม เดือน สาม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบ ข้าพเจ้านาง Thanyaphat L.เลิศกรศิรวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคังสักเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวระวจานังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวะนากาโลอายัมภะทันตาธัมมสวะนากาโลอายัมภะทันตาธัมมสวะนากาโลอายัมภะทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่บทสวดนพการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภัควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานูนามะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควะโตสติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาทิวตาเสยถาปินามะภรวาปุเรโสสัมมาชิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควะโตปุระโตปตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควะโตสติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารทิวะเนตานีคะเหตวาอินทริยานิราขันติปันทิตาติอัฏฐโขอปราทิวตาภควะโตสติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปะลีคังอินทขีลังโอหจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราทิวตาภควะโตสติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัฏฐโขอภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนมนาวิราพิโยปัญจสเตยตวาวเนกเปรวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตันจะสพังอภิญญายาวาวคิตวานัจจคุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตตยิสสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายะขาภุมมากเปรวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโน มถามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางชาสหัสสะเหมาวตายะขานานาตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางสาตาคิราติสหัสสายะขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางอิเจเตโสลาสสหสายะขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิโยนางสตสหัสสังยะขานางปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคสมิติงวานางปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน วัฏมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางปชิวันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางปุริมาทิสังทตารัโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเวนะมิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอถังสุวเนกปิรวัฏเวเตสามายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสาทามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุปิโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานางอาทาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวานางเยนาคาราเชสหสหรันติ ทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราสีตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมโตยัสสสิโนกาลกัชชมหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานีพัทันเตภิกขุนางสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขีตานาคตานิปุรักขีตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางอาทาคูสหภูเทวาชาละมัคขิสิขาริวอาริทากาจาโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตคยหะปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเศรษฐโชตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานาง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคาชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุทชาติมัคคีลังโอคาตินามานาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจัปุตาอิทิมาโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวะนางสหัสพัมมะโลกานังมหาพรหมาพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทาเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเคเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัญสการหาสามันทิยังเอถะคันหาถาพันธถะราเคนะพัทุมัทธมัตถุโวสัมมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสัมพุทโธอาสยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปมะกรุณสุตวาพุทธศาสนาวีตราเคขีปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสเสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ แปดบทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิขทายเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตาปภชิเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโปวัตถุชนิโกอนาริโยอนันทสันทิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนันทสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัสสโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามาระนัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสปิทุกขะอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะลภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปทานะขันธาทุกขาอีทังโขปานะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตะตตาพินันทินีเสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอีทังโขปานะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตันสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปตินิสักโคมุตติอนารโยอีทังโขปานะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัสสโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปถิญาณังอุทปถิปัญญาอุทปถิวิชชาอุทปถิอาโลโกอุทปถิยาวกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพพัมมะเกสัสสมานะพรามณิยปชายะสัทเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิงยโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสัมมาระเกสพามะเกสัสสมานะพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัตยาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสนังอุทปติอกุปปะเมวิมุตติอายะมติมาชตินัตถิธานิปุณพโวติอิทามาโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยาการณสมิงพัญญมาเนอายสมาโตโกนทัญญสวิราชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมพันตานิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิขะทะเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสัมมาเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธามนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธามนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธามนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทนังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิขะทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสัมมาเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุตะเตนะยาวะพมะโลกาสัทโทอภุคคาชิอายัญจะทัสสะหสีโลกะธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอปะมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาถโขภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมาโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบสอง สักกัตวาสักกัตวาพุทธรัตนังโอสัทถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสัทถังอุตมังวรังปาลิลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสตุปัทถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอสัทถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปตินทิตาไมหังมัทเกเตโมนิสาราสีเสปตินทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจัทคิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคาลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุอนันทราหุโล กัสสปูจะมหานามโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสิโนสริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปตินทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเพติลาภามะมาเสสาสีติมหาเถราวิชิตาเชนะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาเสรเตเชนะอังคามาเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทคิเนเมตตาสุตกังพระชัดคังพชโตอาสิวาเมงคุริมาลากังขันธโมราปริตันจะอาภานาพิยสุตกัง อากาเสชหานังอาสิเสสปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตวิชินาเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัญชัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตชจารามิชินะปัญชเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมาพินิมิตาสาวุทันตังขลิเมฆาลังโอทิตะโคลสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคาลานิมาราติเลกะมาพิยุนิตาสัพพารติงโคลัมปนาละวะกะมะ ขมัทถะยะขังคันติสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคาลานินาราคิริงคชวรังอติมตะภูตัง ทาวคีจักกะมัสนีวะสุธารุนันตังเมตังปุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคาลานิอุคิตะขะขะมหิหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลีมาระวันตังอิทิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิกตวานะกันทมุทรังอิวะคัมภีนิยา จินจายะทุถาวจนังชนะกายามะเชสเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปะเทสาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิทุคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานายานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคะเมโยนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ทยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตาปรังเกสิเสปถาวิโปคะเรอภิเสกีสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขาโนสุโมโหโตจะสุทิถังพระมจาริสุปทาคีนังกายกัมมัง วาจากัมมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกัมมังปณีทีเตปทาคีนาปทาคีนานิกตวานารพันตเถปทาคีเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตสิบห้าปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกรุณเตทาวิหารมันทะเลเถระจะมัชฌานวกาจัพพิคโว สารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทาชาตาอะทะโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวรังปตินจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกรณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคลาสัพโพโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปปุเนยมะธรรมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสตานังสมิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุโยชนะคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. สิบเจ็ด สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ